เป็นยังไงบ้างกับ feedback
คลิปนี้หัวใจมีเธอเพิ่งจบไปหมาดๆเองค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็กระแสดีค่ะ
ค่ะ
มีน้องๆตัวเล็กๆบอกว่าชอบพี่วาลินเหมือนแบบว่าช่วยเหลือนางเงือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ๋อ ช่วยเหลือนางเงือกด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วนอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะถามนิดนึงค่ะว่าผลงานจากละครยังมีโฆษณา
ค่ะ ใช
นะคะ
่ค่ะ
และที่สำคัญเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ Biore ของเราด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะเป็นตัวไหนเอ่ย
เป็น Biore 2 in 1 Makeup Remover Foam ค่ะใช่
ค่ะเรารู้สึกอย่างไรบ้างที่มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับทางเราคะ
ก็ดีใจนะคะ คือเหมือนเราใช้ผลิตภัณฑ์นี้มาตั้งแต่ตอนสมัยมัธยม
โอ้โห
ตอนนั้นจำได้ว่าเราอยู่ม.ต้นก็จะมีเหมือนทาง
ค่ะ
Biore นี่แหละมาสาธิตวิธีการเหมือนดูแลตัวเองที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยในขั้นตอนของแรกแรกสาวอะไรวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยดูแลผิวหน้ายังไงก็
อ๋อ กำลังแตกเนื้อสาวเลย
ใช่ ใช่ก็ดีใจดีใจค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วถามก่อนในที่นี้มีใครใช้ผลิตภัณฑ์ Biore อยู่แล้วหรือเปล่าใช้ไหมเอ่ยสาวน้อยนะคะใช้อยู่หรือเปล่าอันนี้ต้องไปเลยนะที่บูธกิจกรรมของเราจะได้สวยใสเหมือนพี่เอเธอร์นะคะวันนี้สวยใสจริงๆปกติแล้วค่ะแอบดูอยู่ทางทีวีนะคะในทีวีว่าสวย
ใช่ไหม